เดี๋ยวมีเดี๋ยวบอกหัวหน้า ครับครับ ครับครับ
นี่จะ4 ทุ่มเข้าไปแล้วนะครับ ยังไม่ยอมหยุดเจาะนะครับ เป็นอย่างนี้มากี่คืนแล้วเนี่ย ไม่คิดถึงหัวอกประชาชนเลยนะครับ คุณจะเจาะก็คุณก็ดูยามวิกาลด้วยนะครับ ว่าชาวบ้านเขาจะหลับเขาจะนอน แต่ถ้าเป็นบ้านท่านข้าราชการสูงๆป่านนี้คุณหัวร้อนคงให้สั่งหยุดไปตั้งแต่ตอนเย็น แต่นี่4 ทุ่มเมื่อคืนผมล่อไปตี 4ยังเจาะกันอยู่เลยและเสียงแบบนี้ใครก็จะไปนอนหลับครับ นะครับนี่ตึกนะครับและนี่ฝั่งนี้ฝั่งตึกฝั่งนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ทั้งหมดนะครับเขาก็รำคาญอย่างแรงนะครับตอนนี้เขาก็คุยกันแต่เช้าแล้ว วันนี้ก็ร้องเรียนไปแล้วนะครับ แต่เขาว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการให้แต่เป็นไงครับ นี่4 ทุ่มกันไปแล้วครับก็ยังไม่ยอมหยุดปฏิบัติการนะครับ ฝากถึงผู้มีความรับผิดชอบเกี่ยวข้องด้วยนะครับขอมีความ พอดีและพอเพียงครับกลางวันคุณก็ทั้งวันเลยครับเริ่มสตาร์ทเครื่องแต่8 โมง และนี่กลายเป็น4 ทุ่มแล้วครับยังไม่หยุดนะครับ
ตอนที่มันเป็นช่วงอ่ะเพราะเครื่องเสียบอกไม่เห็น มันจะมาทำได้อย่างไร
คือ2 ทุ่มก็แทบจะ
เดี๋ยวก็เที่ยงคืน
จริงๆมันก็เกินเวลา ผมว่าเราจะลองไปแบบลูกทุ่งขอเข้าไปข้างในแม่งเลยไหม ถ้ามันไม่เข้าก็ว่ากัน
ขอใครอ่ะ
เนี่ยขอ เข้า
ตกสักที สักพักหนึ่งกำลังจะอาบเข้าไปอาบน้ำได้ยินเสียง ผู้ชายน่ะ ทหารทหารทหารเรียกอยู่
โทษครับ
เป็นตั้งกี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณเกินครึ่งเดือนแล้วค่ะพี่
ทุกวัน
ได้ได้
ไม่ว่าพอมาหลังตี 1 ตี 3
ตี 5
มีร้องที่ไหนกันไปบ้างแล้วครับ
เราไม่ได้ร้องเลยค่ะเพราะว่า
แค่เมื่อวาน ก็ไม่ได้ไม่
เห็นว่าเมื่อวานทางสน.ปากเกร็ดมาใช่ไหมครับ
เห็นว่าอย่างนี้แต่ไม่ได้ ว่าขอชาวบ้านเขาบอกว่าเสียงดังมากขอ3 ทุ่ม เขาบอกว่าขอประสานงานให้พอวันนี้โทรไปเขาบอกว่า ให้ทางเราอ่ะ
เสียงอย่างเงี้ยจะดังอย่างเงี้ยไปจนถึงเคยถึงตี 4 ตี 5เลย
ใช่ตี 5
เช้าแจ้งเลย
เมื่อเช้าเมื่อคืนนี้ไม่
เสียง
ตอนแรกเนี่ยทำอยู่ตรงนู้นแล้วก็ย้ายมาจบตรงนี้เป็นที่ที่สอง คืนแรก โทรไปร้องที่ในเนี้ย ในปลัดกระทรวงเนี่ย
พูดดีไหม
เขาบอกว่า ตี 2 ตี 2 ตี 5ไม่วันจันทร์ก็นี่แหละวันจันทร์เนี่ย จันทร์อังคารนี่แหละคุณคิดดูดิ
เจาะน้ำบาดาล จะถามว่าเดือดร้อนไหมเดือดร้อนเพราะว่ามันดังมาก มันดังจนเป็น ตรงเนี้ยเป็น3 อาทิตย์ละแต่ก่อนที่จะเจาะอยู่ตรงนู้นประมาณเดือน แล้วก็เขาจะจบเมื่อไหร่อ่ะ เราอะโทรเข้าไปในกระทรวงร้องเรียนด้วยนะไม่ใช่ไม่ร้องเรียนนะในปลัดเนี่ย เขาก็ช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้มันเป็นลักษณะอย่างนั้น เช้าหลานเราต้องตื่นตั้งแต่ตี 5รถโรงเรียนมารับ6 โมงเช้าเด็กต้องตื่นขนาดเด็ก6 ขวบอะมันยังบอกเลยยายหนวกหูจะนอนไม่หลับ แล้วเนี่ยป้าเนี่ยก็ถามว่ามีโรคประจำตัวไหมมีโรคประจำตัวบางคืนน่ะ ตี 2ยังไม่ได้นอนเลยบ้านถัดบ้านป้าไปเนี่ยเขาก็ป่วยติดเตียง มันต้องเกรงใจประชาชนมั่งไม่ใช่คุณจะทำอะไรคุณก็ทำอย่างเดียวมันไม่ถูกไม่ควร
มันดังตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าปกติเขาจะเปิด8 โมง 9 โมง แรกๆก็6 โมงปิดพอมาหลังๆเนี่ยมันก็จะเลยเรื่อยเรื่อยเรื่อยมาตลอด นั่นแหละ
ถึงกลางคืน
กลางคืนนั่นแหละอ่ะคืนแรก5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 5 ทุ่มไปตี 2ตี 2ไป ตี 5เมื่อวันจันทร์ที่แล้วเนี่ยยัน8 โมงเช้าอ่ะคุณ วันจันทร์ในวันอาทิตย์ มันเลิกวันจันทร์ วันอาทิตย์อ่ะที่สว่าง
วันอังคาร วันอังคารด้วย
นั่นน่ะ แล้วเนี่ยคืนนี้4 ทุ่มแล้วยังไม่ปิดเลย
แล้วป้าได้ไปร้องเรียนที่ไหนอะไรบ้าง
ก็โทรเข้าไปนี่ไงปลัดกระทรวงเนี่ย ผู้พันชัยยันเป็นคนรับสายเป็นคนรับเรื่องนั่นแน่
เขาว่าไง
เขาก็บอกว่าครับครับครับ เดี๋ยวจะช่วยเตือนทางนี้ให้ก็ไม่เห็นเตือนแล้วนี่4 ทุ่มฝ่าแล้ว ถามว่าเดือดร้อนไหมเดือดร้อน บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยอย่างห้องเช่าเนี่ย เขาต้องทำงานตี 5เขาก็ไม่ได้หลับได้นอน นั่นแหละ
เราอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้าง
ก็อยากให้มาช่วยเหลืออย่างน้อยอ่ะเราไม่ว่าหรอกทำแค่สัก6 โมงเย็นอ่ะ โอเคใช่ไหม8 โมง 6 โมงเย็น ก็อยากให้ช่วยนี่แหละเพราะมันเดือดร้อนกันทั้งซอยเลย
เขาเป็นอย่างนี้ไม่กี่วันแล้ว
โอ้ยเป็นเดือนแล้วคุณ
เดือนแล้วเหรอ
<laughs> เป็นเดือนแล้ว เนี่ยย้ายแท่นนี้มา3 อาทิตย์ละ เนี่ย
แล้ว
ตอนแรกอยู่แท่นตรงนู้นมุมนู้น มุมนู้นเราก็ยังทนได้เพราะมันห่างเราหน่อยไอ้ตรงนี้มันใกล้เราเข้ามาอีก แต่ถามว่าได้ไหมบ้านทงหลังตรงนู้นอ่ะเขาก็โทรเข้าเทศบาลนั่นน่ะ
เขามีบ้านข้างๆเขาก็โทรไปที่เทศบาลแล้ว
อุ้ยโทรกันหลายบ้านนะ
ตรงนี้ที่อยู่กันมีทั้งหมดกี่บ้าน
เยอะ ได้ยินไปถึงปากซอยอ่ะแต่ว่าอย่างว่าน่ะเขาไม่สามารถที่จะออกมาทำอะไรได้ไง ก็ถือว่าเป็นหน่วยทหารเขาก็ไม่อยากจะนี่
ได้ยินไปถึงปากซอยเลยนะ
เนี่ยปากซอยเนี่ยได้ยินนะคุณ
แถวนี้มีสักกี่หลัง20หลังได้ไหม
น่าจะได้รอบ
น่าจะได้นะรอบๆเนี่ยอย่างติดหลังบ้านป้าเนี่ยเขาก็ทำงานตี 5เขาออกแล้ว เนี่ยทอยตัดไปเนี่ยนะของเรา46 45เนี่ย
คือหลับเพราะว่าไม่ไหวแล้วง่วงจริงพอตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนไม่
มัน
แล้วเรามีประธานหมู่บ้านประธานชุมชนอะไร
ได้
ประธานหมู่บ้านเขาก็เข้ามาดูนะเมื่อวานเนี่ยพอดีเข้ามาดู เมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานก็หยุด
เขาหยุดเขาบอกเครื่องเขาเสีย เขาหยุดมา2 วันแล้วเครื่องเสีย แล้ววันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงหรือ2 โมง แล้วป่านนี้ยังไม่หยุดเลย ก็ต้องให้นี่แหละ ช่วยหน่อย ประชาชนจะแย่ เครียด
คนแก่เยอะนะ
ซอยข้างๆเนี่ยครับพี่ติดกับรั้วทหารเลยครับ
แล้วมันมีเสียงดังนี้มานานหรือยัง
ตั้งแต่เดือนที่แล้วครับพี่ตั้งมีปัญหามาเกินเวลามารอบหนึ่งพี่วันที่24ตอนนั้น ผมถ่ายคลิปไว้อยู่ตอนเลิกประมาณตี 3:30พี่มีหลักฐานอยู่เป็นรูป เขาขุดเจาะอยู่ตรงที่เก่าตรงนี้ครับ
แล้วไอ้ตรงที่ ขุดใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ขุดใหม่ก็ ตั้งแต่ ต้องย้อนกลับไปก่อนพี่เดือนที่แล้ววันที่24มีการร้องเรียนไปแล้วพี่ ไปที่กลาโหมกรุงเทพเพราะว่าติดต่อกลาโหมที่นี่ไม่ได้พี่ เขาก็ประสานงานมาทางที่นี่ให้ก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นพี่จนมาถึงช่วงวันหยุดวันแม่เนี่ยพี่ที่ผ่านมา วันที่14มีการขุดเจาะที่ใหม่พี่ ตั้งแต่8 โมง เสร็จอีกทีตี 5พี่แล้วก็มาวันที่15พี่ ขุดตั้งแต่8 โมงเช้าเลิกตอน7:15พี่ ครับ
แล้วมีความระบาดของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็โอ้โหมีทั้งเด็กเล็กมีผู้ใหญ่ครับพี่รวมถึงตัวผมเองด้วยพี่ ครับพี่มีผลกระทบต่อเรื่องงานด้วยพี่ต้องลางานเพราะไม่ได้พักผ่อนเลยพี่
แล้วเห็นแถวนี้บอกมีบ้านผู้ป่วยติดเตียงด้วย
ใช่ใช่ครับพี่
ก็ได้รับความเดือดร้อน
ใช่ครับ
บางทีก็ไม่ได้พักผ่อนเลย
ใช่พี่ เพราะว่าถ้าอยู่ในบ้านมันก็อื้อพี่แล้วพื้นมัน เหมือนมีการขุดตลอดเลยพี่ครับ
แล้วอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาแก้ไขอะไรได้บ้าง
ก็อยากให้เขาเข้ามา ดูแลประชาชนหน่อยครับพี่เพราะว่าประชาชนเดือดร้อนนะครับเพราะแจ้งไปก็ไม่ได้มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแล
ให้เขาหยุดไปเลยไหมหรือยังไง
ใช่ครับพี่หยุดไปเลยหรือว่าอย่างน้อยก็ทำในเวลาทำงานปกติพี่ราชการนะพี่เพราะว่ากลับมาประชาชนเขาก็อยากพักผ่อนกันพี่ ครับ
พี่รู้ไหมว่าเขาเสียงดังที่เขาทำอะไร
ขุดบ่อบาดาลพี่เอาไปรดน้ำต้นไม้พี่
มัน รบกวนแบบคือเสียงมันดังมากครับ ดังแบบ ตอนกลางวัน เวลาแบบวันหยุดจะพักผ่อนมันก็ไม่ได้พักเลยแทนที่ว่าวันหยุด เสาร์อาทิตย์หรือว่าหยุดวันอาทิตย์ให้สักวันหนึ่งมันก็แบบ มันก็ยังดีได้พักผ่อนมั่ง คือจะให้ผมอยู่ในห้องอย่างเดียวอ่ะมันไปไม่ได้ครับเพราะผมต้องมาทำนู่นทำนี่นอกบ้านมั่งอะไรมั่งเงี้ยงานบ้านผม เวลาช่วยแฟนทำงานบ้านผมต้องออกมาข้างนอกเนี้ยให้ผมอยู่ในห้องเดียว ผมไม่ได้แล้วครับอึดอัด
แล้วพี่รู้ไหมว่าเขาทำอะไรกัน
มันเจาะเหมือนจะเจาะบ่อบาดาล เพราะว่ารุ่นก่อนเคยเดือนที่แล้ว เจาะ รั้วฝั่งนู้นเลย ตรงติดกับ ห้องผมฝั่งนู้นเลยตอนนั้นก็เจาะ นั่นก็เลิกประมาณ 4 ทุ่มกว่า แล้วบางทีก็ตี 1ก็มีแต่ว่าตี 1อ่ะมันนานๆครั้ง อันนั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือผมก็ เดี๋ยวเขาก็คงเสร็จ อะไรเงี้ยแต่มันเจาะนานนานมากเลยครับ แล้วอีกอย่างคือ เจาะอ่ะ ผมอยากให้สักเย็นๆสักทุ่มสองทุ่มเนี่ยหยุดเจาะก็ยังดีไม่ใช่ว่ามาเจาะเปลี่ยนที่แล้วมาเจาะฝั่งนี้ ตี 1ผมตื่นมาตี 1ผมดูนาฬิกาโหตี 1มันยังไม่เลิกเจาะอีกเหรอ พอวันนั้นผมตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนตี 3:37 นาที ยังไม่เลิกเจาะ พอผมออกจากห้องน้ำตี 1:37ปุ๊บ เริ่มเบาผมก็ว่า คงจะหยุดมั้งสักพักหนึ่งหยุด แต่มีเมื่อวันจันทร์ เจาะตรงเนี้ย ตี 5:36เพราะผมตื่นมาแล้ววันอังคาร 6 โมง 6 โมงครึ่ง
6 โมงเช้าหรือเย็น
เช้าครับ
เช้าเลย
6 โมงเช้าครับ ก็เจาะอย่างเงี้ยครับผมกลับมาจากที่ทำงานปุ๊บโอ้โหได้ยินเสียง
แล้วพี่ได้ไปร้องเรียนที่ไหนบ้าง
เพราะผมก็ไม่รู้จะไปร้องเรียนที่ไหนหนึ่งเพราะผมรู้ว่าเป็นของ ทหารกรมกลาโหมแต่ไปร้องเรียนกับตำรวจตำรวจก็คงจะทำอะไรไม่ได้ จะไปร้องเรียนกับอบต.หรือว่าร้องเรียนจากทางนี้ก็ พูดง่ายๆว่าเขาเล็กกว่าไม่มีทางสู้เขาได้หรอกผมก็เลย ลองต้องทนนะครับผมก็ไม่รู้จะไปร้องเรียนที่ไหน
แล้วถ้าอยากจะร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากให้เขามาช่วยแก้ไขอะไรบ้าง
ก็คือ เจาะให้เป็นเวลาหน่อยครับ ผมไม่เชื่อหรอกว่ามันจะหยุดเจาะไม่ได้
คือทำได้แต่ขอให้เป็นเวลา
ขอให้เป็นเวลาผมไม่ว่าหรอกทำตอนกลางวันเนี่ยทำไม่ว่า ผมให้เวลาอ่ะสักทุ่มสองทุ่มเนี่ยโอเคช่วงนั้นนะผมก็ยังไม่นอน4 ทุ่มเต็มที่คนต้องการพักผ่อนแล้ว4 ทุ่มเนี่ย แต่ว่า4 ทุ่มยังไม่หยุดเลย แล้วอย่างเงี้ย ชาวบ้านประชาชนเนี่ยเขาจะเอาที่ไหน เอาแรงที่ไหนไปทำงานถ้าได้ยินเสียงเนี่ย
แล้วไอเหตุการณ์นี้มันเกิดมากี่วันแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดมาก็ ตั้งแต่ ก็ครึ่งเดือนแล้วครับเนี่ย ที่เขาเจาะอยู่เนี่ย
ทุกวันทุกวันเลย
ทุกวันครับ เสาร์อาทิตย์ยังไม่หยุดเลย ผมอยากให้หยุด ผมยังนึกกับคุยกับแฟนคุยกับน้องคุยกับลูกว่าเฮ้ยถ้ามันหยุดสักวันอาทิตย์สักวันหนึ่งให้พวกเราเนี่ยพักผ่อนสมอง บ้างออกมานั่งคุยกันหน้าบ้าน ไม่นั่งกันแล้วได้ยินเสียงเนี้ยคุยตะโกนเหมือนคนบ้า ตะโกนกัน ผมก็อยากให้เขาหยุดวันอาทิตย์สักวันหนึ่ง หยุดให้มั่งก็ได้ ไม่มีทางหรอกว่าจะเจาะแล้วมันหยุดไม่ได้ความเสียหายเป็นล้านผมไม่เชื่อหรอก ผมก็เคยเจาะบ่อบาดาลรถอย่างเงี้ย ทำไมจะหยุดไม่ได้คุณก็เอาท่อฝังไว้ดิ คุณขุด เป็นกิโลเหรอความกว้างไม่ใช่หรอก ความกว้างแค่ท่อลงไปเฉยๆคุณก็หยุด ดินมันจะลงไปจากไหน ถ้าคุณเอาท่อขึ้นมาโอเคอย่างนั้นอะพังอยู่แล้วคุณก็เอาท่อฝังไปเอาน้ำคุณจะเอาท่อขึ้นคุณก็เอาน้ำใส่ไปในท่อแล้วก็ดึงขึ้น ผมมาทำมาก่อน พวกเจาะพวกประปาพวก อย่างเงี้ย
ครับพี่โป้งวันนี้ชาวบ้านเห็นว่าหลายคนได้ร้องเรียนเรื่องเสียงดัง ข้างหลังบ้านเนี่ยที่มาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับเบื้องต้นที่ถามข้อมูลจากชาวบ้านที่อยู่ในซอยมิตรประชา เขาก็ให้ข้อมูลว่าน่าจะเป็นการขุดบ่อน้ำบาดาลนะฮะทีนี้ก็มันมีเสียงดังนะฮะเสียงดังต่อเนื่องมาในเวลาค่ำคืนอย่างเงี้ยก็ยังดังแล้วก็ดังมาทุกวันทุกวันทุกวันบางวันก็ยัน7 โมงเช้า8 โมงเช้าเลยนะอันนี้ผมได้ลงพื้นที่กับสสนพดลทิพยชนสสเขต4อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เนื่องจากว่าสสเขต4เนี่ยประสานงานผมมาในฐานะที่เป็นทนายความรู้ข้อกฎหมาย ก็มาบอกว่าอันนี้น่าจะมีความผิดหลายข้อหาเลยนะครับเบื้องต้นก็ตามประมวลกฎหมายอาญาเรื่องของการเหตุร้อนรำคาญอันนี้มีทั้งโทษจำโทษปรับเลยนะครับแล้วก็2ก็คือเรื่องของการก่อสร้างไม่ทราบว่ามีใบอนุญาตก่อสร้างจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นคือเทศบาลนครปากเกร็ดหรือเปล่านะฮะถึงมีก็ในเวลาค่ำคืนก็ไม่ควรจะเป็นเวลาที่ส่งเสียงรบกวนรำคาญอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุรำคาญนะครับตามพรบการสาธารณสุขนะฮะซึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจที่จะสั่งให้หยุดนะฮะถ้าไม่หยุดก็ถือว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานก็มีสิทธิ์ที่จะต้องถูกดำเนินคดีนะครับมีทั้งโทษปรับแล้วก็โทษจำด้วยและถ้าข้อมูลข้อเท็จจริงปรากฏว่าเป็นการขุดน้ำบาดาลนะฮะอันนี้ผมว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยต้องรีบเข้ามาดูนะครับเพราะตรงนี้อำเภอปากเกร็ดนะครับจังหวัดนนทบุรีเป็นเขตปริมณฑลมันสามารถจะขุดบ่อบาดาลได้หรือเปล่าขุดน้ำบาดาลได้หรือเปล่าและการที่จะอนุญาตให้ใครหรือหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่แม้จะเป็นทหารหน่วยราชการด้วยกันเองมีอำนาจมีสิทธิ์ในการที่จะขุดบ่อบาดาลหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยนะครับคือ1มีสิทธิ์ในการขุดบ่อบาดาลหรือเปล่านะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยควรจะมาดูนะครับ2ก็คือเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นต้องรีบเข้ามาดูนะครับเพราะนี่เป็นเหตุรำคาญตามพรบการสาธารณสุขนะครับ3ก็คือ เจ้าที่ตำรวจนะครับต้องมาดูนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันผิดในเรื่องของเหตุเดือดร้อนรำคาญตามประมวลกฎหมายอาญานะครับก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะครับให้ลงพื้นที่มาดูเพราะชาวบ้านเดือดร้อนนะครับกลางค่ำกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเช้าต้องไปทำงานเด็กเล็กๆนะครับจะต้องไปโรงเรียนเนี่ยคืนนี้ก็เขาไม่ได้นอนกันเขาไม่ได้นอนกันมาหลายคืนแล้วนะครับก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบลงพื้นที่มาช่วยชาวบ้านที่ซอยมิตรประชาอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีด้วยครับ
บ่อบาดาลนี่เป็นที่ไหนครับ ที่ข้างหลังกำแพง
ชาวบ้านบอกว่ากำแพงเนี่ยเป็นติดกับหน่วยงานสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะฮะที่อยู่ ติดกับถนนศรีสมานนะฮะตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี แล้วก็ส่วนของหมู่บ้านมิตรประชาเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่ติดกับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม อยู่บนถนนติวานนท์นะตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรี คือหลังหมู่บ้านมิตรประชาเนี่ยจะติดกับด้านหลังของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ แล้วการขุดตรงเนี้ยก็ขุดด้านหลังของสำนักงานปลัด ซึ่งติดกับชุมชนคนใน หมู่บ้านมิตรประชาเนี่ยครับทำให้ชาวบ้าน ผมดูตอนนี้ประมาณ 20 กว่าหลังคาครัวเรือนนะครับ เห็นชาวบ้านบอกที่อยู่ไกลเนี่ยถัดออกไป 2-3 ซอยก็ยังได้ยินนะครับ มันเป็นสิ่งที่เดือดร้อนรำคาญมากๆครับหนวกหูครับ นอนไม่ได้ครับ
และหลังจากนี้ทางด้านของสสจะดำเนินการ ช่วยเหลือหรืออะไรยังไงกับชาวบ้าน
ครับตะกี้ได้คุยกับสสพื้นที่นะครับ สสนพดลทิพยชน สสเขต4เนี่ยนะครับ ก็จะรีบทำหนังสือนะครับ ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ แล้วถ้ามีโอกาสก็จะเข้าไปปรึกษาหารือในช่วงที่ประชุมสภาอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมารับผิดชอบนะครับ หากมันเรื่องเร่งด่วน แล้วก็เหตุร้ายกว่านี้เดี๋ยวจะให้สสเขต4เจ้าของพื้นที่เนี่ยดำเนินการกระบวนการในที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรต่อไปครับ